สวัสดีครับ อยู่พวกเรา THE JUP ครับ
จูบ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมเอาของในลิฟต์ปกหน้ากันครับ โดยเราจะไม่ตัดต่อทั้งสิ้น
เพียวเพียว
เพียว
สดสด
ๆย้ำครับ ไม่มีการตัดต่อทั้งสิ้น
ใช่ฮะ
เอ๊ะ
อุปกรณ์เรามีอะไรบ้าง ดูกัน ดูหน่อย
ไว้ครับพวงตีเอาไว้ครับพวงตี
อ๋อเอาใหม่
ขอโทษ
เราจะมา จะมาจับคู่เล่นกันเลยครับ มามาโอ้คู่โอ้คู่
โอ้หูอื้อเลยว่ะ เมื่อไหร่ยังรับเลย
เอาคู่โอ้คู่แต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 ่
แต่
อ่า
อ่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอาไปเมื่อไหร่ถือว่าอยากเจอปากกาดีว่าแม่งเลยแน่กว่า
เออเหี้ยเหี้ย มามามาคู่แรกคู่แรกไหนก่อนคู่ไหนก่อน
เดี๋ยวให้เท่ากันเลยให้เท่าไปที่กูแรกจุอัน
อ่ะ
ปูนปูน
ใต้เท่าเด้อ
จุบมา
เอาเอาเอาเลือกเลือก
บังกล้องไอ้สัตว์
เลือกยังเลือกอุปกรณ์ตี
บางกล้อง
บัว
บอเลือกไปเรียนก่อน
ไปสีเหลืองก่อนชนะมีสีเหลือง
แพ้แล้ว
กูชนะ
วอท่านเอา
แท้แทม
คะแนน
มีสีเหลืองก่อนเหรียญก่อนหรือที่หลัง
สามในสองบ่สองในสามบ่
เอาเลยเหรอ
เออสองในสามดีกว่า
สองในสามสองในสามสองในสาม
นะเทียที่หนึ่งแล้ว
หนึ่งหนึ่งอะไรเด้อ
เฮมแต่แทม
แฮม
แต่แทม
แฮมไป
อ่าหนึ่งหนึ่งครับทุกคน
เอาบอกได้ตุ๊ดละแต่ละ
แต่แทมอ้าวสองเฮ้ยไปใช้หรอไปใช้หรอไปใช้หรอกูมาทันเลยว่ะโอ้กูมาทันเลยว่ะ
กู กูเองนี่ เจตปาไม่เซบู
เยี่ยมแบบกูมาทันเลยว่ะ
เจตปา
เอาไปชนะมัน
สองหนึ่งอยู่
กู สองหนึ่งละ
อีกแค่เดียวจะสุดท้าย
เอ้ยตัวนึง
แต่ได้ดัด
อ้าวสองสองครับตัดสิน
ตัดสินฟองสูเหรียญสกอร์สูง
สกอร์สูงขึ้นหน่อย
แต่ได้ดัดแต่ได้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 
แต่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 
อ๋อบัวมึงเกี่ยว
โอ้
โอ้มึงไม่แต่แต่แต่แมวเฮ้ยเว้ยทุบเจ้าบาดดอก
โอ้ว่าบางที
แต่แต่แต่
แต่ได้ดัด
อ้าว
ดา วดูเล่นก่อนเลยซื้อกูทีหลัง
เออสู้เรียนก่อนนะมามามาดอกกูดอกกูดอกกูแบงแบงไงเรื่องไปไปยืนอยู่บนสิแม่งไง
มึงมันเห็ดปากจูเห็นยังอยู่นี่มึงเออไอ้เหี้ยแม่ง
นี่พร้อมกัน
พร้อมกันเลยไอ้เหี้ย
เออมันเห็นมันอ่ะยืนเท่านี้
มาสองสองในสามบ่
ฮะ
แล้วแล้วแบบเอาแล้วแบบคนสุดท้ายไหม
บอกว่าเพียปักปักปักเลยแหม
บ่แบบแบบบักได้ถือสามเจียก่อนแม่แพ้ไหมก็ได้บ่
ว่าแบบแพ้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 แบบปักปักปักเลยแหมเอาเลยลวดลวดเลย
เดี๋ยวเสียกูเปลี่ยนกูถอดเสียก่อนไอ้เหี้ยกินหน่อย
นี่ฮะ
อ่า
เข้ามาเลยวะ
มันมีอันนี้ได้ปะ
บอบอว่ากินอันนี้มันมันนะครับ
อันนี้นี่น้ำ
โอ้อันนี้เก่าอยู่เด้ตัว
โอ้นี่อันนี้หอมแซ่บ
อันนี้เป็น filling กลิ่นกล้วยหอมที่เอาไว้ใส่เคฟนะครับ
แซ่บเลย
เห็นไหม
เออแซ่บแซ่บแซ่บอันนี้แซ่บอันนี้มันใส่ซุปใส่ไฟไหม
มันเร็วๆแล้วอันนี้
มามากูจะเปิด
กูเท่เรานี่
ก็เป็น
มะเขือเทศจะเปิด
มะเขือเทศ โรซา
เปลือกกิดบารโปรซา
อืม เห็นแตะกู
เฮ้ย
ดูครับเดี๋ยวผมชิมให้ดูครับคำหนึ่ง
กินลิงสิ มันยานย้อนทางนี้มันสิย้อนแสงมาบ่เห็น
อันนี้เป็นแป้งนะครับ เรียกได้ว่าแป้งนี่ละเอียดมาก
แซ่บปะ
แซ่บเลย
อยากเห็นแตะกู
ว้าว บักจูพวกเขามันพอดีดู
โอ้ โอ้ตีมเขาหลายเดี๋ยวแบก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 
ตาก่อนตาก่อน
ไหนๆก็จะโดนแล้วก็เอาไปเถอะไอ้สัตว์
ดูครับตากล้องจะชิมให้ดูนะฮะ
เฮ้ย แซ่บปะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวกินเดี๋ยวดู
กูว่ากูว่าไม่ต้องเล่นเกมเลยนะนั่งแดกดีกว่า
เอาตากล้องอยู่คนถือหน่อยครับ เดี๋ยวนะครับ
เต้ยไปเต้ย ถือหน่อย ถือหน่อยถือนี่ไป มาดู เล่นตรงอันแรกต้องแปลงก่อน
แบ่งมีอย่างเดียว
ถือมาสามเมล็ดตัวให้เรียกเอาไหม
บอกว่าอะไรต้องแปลงก่อน เราซึ่งกูจะเป็นคนโปงไงหรอกตัวสู้ที่โปงเอง
พวกเองตัว
เออได้ได้
แบบเท่ากันไหมแล้วก็เลือกเอาไหมว่าสิออนได้ไหม
เออ
ทั้งที่ดีกว่าคันชูเลือกไงมันจีบ่ จังไหนล่ะ
เราได้สิเรียกกับแปลงมัน
กูก็สิเห็นอย่างนี้ อย่ามาแป้งหมกเด้อ
แป้งหมู มามามาเป่าอีกชุบเลย
ป้าครับเกิบขอป้า
พอแล้วพอแล้ว
อ้าว ดูดูกว่าจนวิ่งหนีทุกคน
อ้าววิ่งหนีเฮีย
เยี่ยแม่งอร่อยเชฟว่ะ
แต่กล้องมึงดูดิไอ้เหี้ยนั่งแดกที เกมก็ไม่เล่นไอ้เหี้ย
ย้ำครับ
เข้ม
ไม่มีการไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น
แม่งเตะบอลมาถ้าหลังมืออยู่เข้มเลยว่ะ
มามามาเริ่มเลยเริ่มเลย
มามาถือวะนี่ถือแป้งมา
ไปทางพุ่นตากล้องไปอยู่ทางพุ่นไปทางพุ่น
โอ้ย
ไปทางพุ่นตากล้อง
บักกล้องพี่ช่องพุ่น
มันสิเตย
ตากล้อง
โอ้ย
ปักตะกล้อง
นะ
มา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 ขอยิงสุบชนะได้เลือกนะ
ไปสุ ไปยิงจุบไปยิงจุบเอาเลือกไปนี่เอา
เลือกเลือกว่าสีแป้ไหม
มึงสิได้โฟนามึงสิถือโฟนา
เตรียมแล้วเตรียมแล้วมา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 
เออ
อ่ากินไปแล้วกินไปแล้ว เอ็ม อ่า
เออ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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กูใช้กัน
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง เอาคืนมา
กูว่าเป็นใจครับ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาย่ำมาเอา ย่ำมาเอาไปชุบไปย่ำมา
สองฮึบอ่า โอ้ใจ
ย่ำมา
เอ้ย
เหี้ยโคตร
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเติม ขึ้นหน่อยเดี๋ยววะ
อ๋อนี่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 
โอ้ยอย่าเล่นดี
เฮ้ย
โอ้มาเบิดวะ
โอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด
เอา
ยังไม่หมดยังไม่หมด
เหี้ยไปติดมึงเดี๋ยวเทียนเลย
ไอ้เหี้ย
มามา มา
ใส่บอมเกาะใส่ไปไหน้
โอ ดอกเกมนี่ล่ะเฮ้ย อย่าดอกเกมสิยิงจองฮึบ
เฮ้ยเอาเอาได้เอาได้เรื่องนี้เรื่องเรื่องเอาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเติมกำลังเติมอยู่
เรื่องอะไรอยู่ เอาได้เอาได้
เพราะของกูแม่งโคตรหน่อยเอา
โอ้ก็ยอมเลย
เอาเอาเอา อ่าได้อ่าได้
เอาถือไปถือไป
มาครับจัดไป
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวไปเร็วเร็วอาจารย์ขึ้นไป
ไอ้เหี้ย กูจะหัก
เออแม่งโคตรขี้เกียจอ่ะ
เอาไหน เออ เอาคืนด้วยเอาเอาคืนมาเออ
เออ
มามา
ยากอ่ะไอ้เหี้ยน้ำตาแตกเลย
ฟีลลิ่งกล้วยหอมนะครับ
พี่โต
มานี่มา
ใส่ไปเลย
มานี่มา
ใส่ไปเลย
เดี๋ยวน้ำตาที่แตก
เวลาท่านผู้ชม
แป้งยังไม่มีใครเอาเลยสัตว์ดูดิเต็มสองมืออยู่เฮีย
บังคับคลองติ
ไอ้เหี้ยเพื่อตามมาเกิด
เฮ้ยท่านเบิร์ดท่านเบิร์ดท่านเบิร์ด
อ้าว
อ่าท่านเบิร์ด
เออ
เย็ด
เติม
มาไปคลิปไปพิชิต
อีนี่มาก แสบอันนี้ยากอยู่
โอ้ my god
ว้าย
อันนี้พิเศษนะอันนี้พิเศษ
เฮ้ย
ให้บาทถึงดาวมึงดิ
มานี่มา
โอ้ผมกู
มานี่มา
มึงมึงจับให้จับให้ นี่
โอ้เกือบกูเปลี่ยนแล้ว
ไปหาคุณไปหาคุณไปหาคุณ
โอ้
เมียงนี่ ถึกยิ่งคนเมียงกูถึกยิ่ง
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่กี่นาทีแล้วครับ
กี่นาทีแล้วครับ
ตอนนี้แปดนาทีแล้วแล้วเอาเอาสักยี่สิบนาที
กูว่ามันจีบ่ห่างไอ้เหี้ยเดี๋ยวหักเตอ
ฮะ
คลิปนี้คลิปนี้จะ
สิบห้านาทีพอสิบห้าสิบห้าสิบหกนาที
ที มาเกมสุดท้าย
ครับ
กูล้างก่อนบ่ได้ติ
บ่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ
มันแสบดิ
เดี๋ยวก็ดูไปเร็วๆป่ะ
เกมสุดท้ายแล้ว เกมสุดท้ายแล้วอะไรอะไรไปป้องไปป้องชุบเกมสุดท้ายแล้ว
ถือให้เอา
โอ้
เอาคู่ที่สองมาเห็ดเดี๋ยวคู่ที่สอง
อามึง
เฮ็ด
เดี๋ยวฮิต หนึ่งสองสาม เย
เฮ้ยเอาได้เอามาเกลียดเลย
้
รับตารับตาเดี๋ยวเขาตา
ไอ้เหี้ยเสียงหลงไอ้เหี้ย
รับตาเดี๋ยวเขาตา รับตาไป
อย่าเอี่ยวคนแม่งหน่อยได้หนีไม่เอาอู้
เอาย่อยใส่ดีแหมมันอยู่ดีแหม
นี่แม่ ตัวเอื้อหรอคุย
โอ้ปัดเดี๋ยว ปัดออกก็ได้
ทุกคนครับ
ตันเบิร์ดตันเบิร์ดตันเบิร์ด
ทุกคนครับทุกคนครับช่วยดีพิเศษครับ
อ่าเบิร์ดแล้วว่าตาคู่ต่อไปครับทุกคน
เหมือนจะเกิดกู
จานจานนี้พิเศษครับจานนี้พิเศษ
ไอ้ เงินเงินอยู่ไหน
ที่มึงล้างเลยมึงล้าง
ดูนะดูนะ
เออมาได้รู้มาไว้แล้วแม่หายใจทางดังก็ไม่ได้
นี่ครับถ้วยถ้วยนี้พิเศษครับโนบาถือให้หนะครับแป๊บนึง
ปานดังกู
เดี๋ยวเราไปล้างไปล้าง
เอ้ทุกคนทุกคนเหยียบแล้วทุกคน
ไปล้างไปล้างก่อนไปล้างก่อนไป
เหยียบร้อยกระหลัดเรียบร้อยกระหลัด
อ้าวพิเศษนะเฮ้ย
ยากว่ะเฮ้ย ยูแขนใส่ยูแขน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาดูเออเอ๊ะเหรียญมาดู เหรียญเหรียญเหรียญ เดี๋ยว
กูเอาดีมั้ย
ลบเกือบ
หมดแล้ว
แม่งโคตรมัน
ไม่เสียละ กูว่าไม่ได้เห็นหรอกคอ เอามาเก็บไป
ไม่รู้ไปเหลือแป้งไม่ไหว
อันนี้ละอันนี้ละ
ไม่ไหวไม่ไหว อ้าว เอามึงออกก่อนด้วยกันเลยมึงลากเขียนไป
ปรับฟังไว้ที่
ลาบจ้า
อาบน้ำได้อาบน้ำเลย
เบิดไปอ่ะเบิดไป ตากูตัวนี้
เบิดไปตัว
ฮะ
ตัวเบิดไป
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เบิดอีหลีบ่ดิตัวกูดิ
ก็ดูน้ำ
กูต้องถอดเสื้อละเฮีย
โอ้โหดูครับอันนี้แม่งเหมือนขี้เลยครับท่านผู้ชมเหมือนขี้เลยครับ
ไอ้เหี้ยแม่งออกห้อนนา
ถ้าใครกินข้าวมากูบอกเลยไอ้เหี้ยเรียบร้อย
ดีนะยังไม่ได้กิน
สัตว์แม่งออกห้อนนาไอ้สัตว์
เฮียไม่เล่นได้เปล่า ใช่ใช่ถือถือเอาถือนี่
โอ้โหเหมือนขี้เลยครับท่านผู้ชม
ไม่เล่นได้ปะ
กลับไปกลับบ้านกลับบ้านแยกแยกแยก
กลับมากลับมากลับมา
อ่าอ่าเหลี่ยมเหลี่ยมอ่าได้เหลี่ยมได้อ่าได้
ฮะ เดี๋ยวก่อน
กูเลยกูเลยไปฮอตที่นอนครับครับเฮียนกูบอกเลย
มา อ่ะ
เฮีย
ปะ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 ยิงชุบ
เอา จงว่าจงว่าชนะ
น้ำเขาดังมากันดิโว้
จงว่าชนะจากตา จงชนะทุกตา น้ำสายอ่ะ
กูคิดไปแล้วว่าต้องออกกระดาษมาบักไส้
มา หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
อันไหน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 
เฮ้ยเบาๆเพื่อนดีกว่าว่ะ
อันไหนก็อะไรอะไร
เฮ้ยผมให้ไว้นี่กูเห็นแล้วเบาๆเบาๆ
ขี้ขี้
จะรู้กันด้วยเขาดังกูอีก
ขี้
อืม
เลือดเตียบเตียบ
ฤาษี
เลื่อนดีเลื่อนเสีย ตัวกูรู้ว่ากูกูแก้แค้นเอ้ยกูสร้างบักจุกมึงต้องเอาไอ้กูอันนี้พิเศษพิเศษ
ได้ ได้ได้
มา
ต่อไปต่อไป
เบา มาหนึ่งสอง
โอ้ย
ไอ้ สามรอบนะอย่าลืมนะอีกรอบหนึ่งนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม วาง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 เฮ้ยยังไม่หมดเดี๋ยวเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว
วาง วางเก็บไว้ก็ได้
้ มาเราสุดท้ายทุกคนถ้า
เอาแม่งเอาเข้าปากไอ้ขี้
ถ้าผมชนะอีกครั้งหนึ่ง ผมอืม
จบขั้วอย่างเล่นเขาเล่นหาจ้า
อ่ะพวกนี้ได้สามเยี่ยหรอ
หาบอกคุ้ย
โอ้ยโอ้ยไปดิไปดิ
มา
เร็ว
เอาก็ก็แต่แม่ เติมอยู่เติมอยู่เติมอยู่ เติมอยู่
เร็วไอ้เหี้ย
เติมอยู่เติมอยู่
เร็ว เร็ว
กาโรนัลโด
หนึ่งสองสาม ฮึดเต้
บลูเจ้าเนี่ย้
โอ โอ้ยโกงเกินดูนี่คนโกงเกิน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยไม่มีการปิดดังซี่
เป็นไงเกมเรียนไปดูนี่เรียน
เดี๋ยวเมื่อละเปลืองมือหรอ
พี่จองพี่จองมาเร็ว
ฮะ
ล่างอีกได้นี่ อีกสองเที่ยงเลยสามเที่ยงเหรอ
สามเทียมแม่งเขาเหรียญหาเทียมพูด
เดี๋ยวเอาไหมขอโทษครับจับ ขอโทษขออะไรเอ็ดเติมเติม
เจอกูแน่
เข้มปะ กูนึกว่านี่สีเสียง
อืมไปเป็นก้อนไอ้เหี้ยเป็นก้อน
ตาสุดท้ายแล้วกล้วยหอมกล้วยหอมก็บอกกล้วยหอมก็บอกเกลือเทียบไปทำกันไปเด้อ
เออ
ยัง
สี่ห้าว่ะ
กูแม่งที่ห้าก็แม่งมาอยู่ก่อนลำคอหรอ
มันมันว่ามันสมเลยไอ้เหี้ย
มันว่าออก ว่าแม่งถีบ่หากไอ้เหี้ยสะบั้นเลย
ทางท้ายทุกคนโอ้ยกูโดนเยอะใช่ไหม
เฮ้ย เอ้าเพื่อน
เฮ้ย มานี่มานี่มานี่
เอามาดิเอามาดิบอกตากูโดน
กูรู้ โอ้ยอย่าทำผม
หลายพี่เป็นถุง พี่เหรอพี่เป็นถุงนะพี่เป็นถุง
แม่งกูไม่ได้เฮียนแม่งเฮียนได้กูสิ
เหี้ย
ตะกล้องเปลี่ยนเลยตะกล้อง
เปลี่ยนเปลี่ยน
โอ้ได้ ได้
กี่ทีแล้วครับตากล้อง
เจอกัน อี พี หน้า
โอ้ยเยี่ยบัวตั้งแต่มัน
โอ้เหี้ยตุซากเหี้ยแม่
ต้อง
มีตั้งดี
เอาน้ำสาดแล้วไปไหมมา เอาน้ำสาดแล้ว เอาห่อนมา พี่จองพี่จองมามา
เหี้ย
ดูครับดูครับซูมครับ
เคครับทุกคน
มามามา
ว้า จุ๊บอยู่ข้างล่างเด้อ
นี่มึงใจ พี่ชอบไหมเนี่ย
อ่ะครับ ทุกคน
ชัดทิวคืนทันทีเลยว่ะ ของก็ดีจริง ของก็ดีจริงไอ้สัตว์ทิวคืนทันทีเลย
ของก็ดีจริงครับทุกคน ใช้ปุ๊บสิวขึ้นปั๊บ ของก็ดีจริง
เออเที่เบิร์ดเราเอาไปทีมเด้อ เที่เบิร์ดไปเอาไปทีม
นะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเรา
ไม่ไก่กู
THE JUP ด้วยครับ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน
ก็ดูดีครับดูสดๆหน้ากูไอ้เหี้ยดูพื้นเหี้ยใครล้างพวกกูล้าง
สดๆ ใครล้างไงสัตว์
พวก
นะครับ
เอาล้าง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 
ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยครับ
เอาเงินเบิดไปเบิดไป
กด subscribe ด้วยเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไป
เฟสส่วนตัว เฟสส่วนตัว เฟสส่วนตัว
อี
อยู่ใต้หลังคลิปเตรียมดูเลย
อ่า
คืน ไม่วันนี้ก็คือพรุ่งนี้เออ
ไอ้ยักษ์เกือบขาดเลยว่ะ
กูเจอ
เกือบขาดเลยว่ะ เกือบขาดเลยว่ะ
ได้ไปคลิปได้
ไปก่อนบาย